เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง
ไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองนั้นคือใคร คือหนึ่งมารดาสองบิดา ภิกษุทั้งหลาย บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุ มีชีวิตอยู่ตลอด100 ปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้น ด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำ และการดัด และท่านทั้งสองนั้น พึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดาเลย ภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ 1 บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติอันเป็นอิสราธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่อันมีรัตนเจ็ดประการมากหลายเช่นนี้ การกระทำผิดอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้วหรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะมารดาบิดามีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลายส่วนบุคคลใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้สมาทานตั้งมั่นในสัทธาสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยศรัทธายังมารดาบิดาผู้มีศีลให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยศีลยังมารดาบิดาผู้มีขันติให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยการบริจาคยังมารดาบิดาสัมปัญญาให้สมาทานตั้งมั่น
ในปัญญาสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้
แลการกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้วหรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย เวรมณีเธอนั้นละปาณาติบาตเว้นขาดจากปาณาติบาต
ยึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน
เสียแล้วมีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เวรมณีเธอนั้นละอทินนาทานเว้นขาดจากอทินนาทานคือเว้นขาดจากอทินนาทานมีหวังแต่ของที่เขาให้แล้วหวังอยู่แต่ของที่เขาให้ไม่เป็นขโมยมีตนเป็นคนสะอาดเป็นอยู่ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเธอนั้นละกาเมสุมิจฉาจารเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารคือเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษาพี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษาอันธรรมรักษาเป็นหญิงมีสามีหญิงอยู่ในสินไหมโดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัยไม่เป็นผู้ประพฤติ ผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย เวรมณีเธอนั้นละมุสาวาทเว้นขาดจากมุสาวาทคือเว้นขาดจากการพูดเท็จพูดแต่ความจริงรักษาความสัตย์มั่นคงในคำพูดมีคำพูดควรเชื่อถือได้ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลกสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีเธอนั้นเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งของความประมาท ผลของการมีศีลภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกระทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น
ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ละปาณาติบาตเว้นขาดจากปาณาติบาต ต้นไม้วางสัตรามีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลต่อสัตว์ทั้งหลายเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางกายเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางวาจาเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุปบัติของเขาตรงภิกษุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุปบาทตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือเราสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงคือตระกูลขัตติยมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ เว้นขาดจากอทินนาทาน ถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้วหวังอยู่แต่ของที่เขาให้ไม่เป็นขโมยมีตนเป็นคนสะอาดเป็นอยู่เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางกายเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางวาจาเขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางใจกายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรงคติของเขาตรงอุปบัติของเขาตรง ภิกษุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุปบั ตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง คือตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ละกาเมสุมิจฉาจารเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารในหญิง ซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้องชาย พี่น้องหญิง หรือญาติรักษา อันธรรมรักษา เป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุด แม้หญิงอันเขามั่นไว้ ด้วยการคล้องพวงมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางกาย เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางวาจา เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุปบัติของเขาตรง ภิกษุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรง มีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง คือตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ละมุสาวาทเว้นขาดจากมุสาวาทพูดแต่ความจริง รักษาความสัตย์มั่นคงในคำพูด มีคำพูดควรเชื่อถือได้ ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลก เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางกาย เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางวาจา เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุปบัติของเขาตรง ภิกษุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรง มีอุปบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง คือตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก
ภิกษุทั้งหลายปาณาติบาตเป็นการฆ่าสัตว์ที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่ง
ปาณาติบาต
ของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือ
วิบากที่เป็นไปเพื่อมีอายุสั้นภิกษุทั้งหลายอทินนาทานคือการลักทรัพย์ที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งอทินนาทานของผู้เป็นมนุษย์
ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อ
ความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์
เป็นผู้รู้
ภิกษุทั้งหลายกาเมสุมิจฉาจารคือการ
มานะ
ในกามที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งกาเมสุมิจฉาจารของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อการวินาศ ภิกษุทั้งหลายมุสาวาทคือการ ที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งมุสาวาทของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อ
กล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง ภิกษุทั้งหลาย ปิสุณาวาทคือการพูดยุยงให้แตกกันที่เสพทั่วแล้ว
เจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งปิสุณาวาทของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อการแตกกัน ภิกษุทั้งหลายผรุสวาทคือการพูด ที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งมนุสวาทของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อการของเสียงที่ไม่น่าพอใจภิกษุทั้งหลายสัมผัปปลาปวาท คือการพูดเพ้อเจ้อที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้ว วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งสัมผัสปลาปวาสของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อคนที่ไม่มีใครเชื่อถือ ภิกษุทั้งหลายสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาคือสุราและเมรัยที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งการดื่มน้ำเมาของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อความเป็นบ้า สัลเลขธรรมความขูดเกลาจุนทะสัลเลขธรรมความขูดเกลาเป็นสิ่งที่เธอทั้งหลายพึงกระทำในธรรมทั้งหลายเหล่านี้กล่าวคือนักสัลเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้เบียดเบียนเราจะเป็นผู้ไม่เบียดเบียนเมื่อผู้อื่นเป็นปาณาติบาตเราจะเว้นขาดจากปาณาติบาตเมื่อผู้อื่นกระทำอทินนาทานเราจะเว้นขาดจากอทินนาทานเมื่อผู้อื่นไม่ประพฤติพรหมจรรย์เราจะเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์เมื่อผู้อื่นพูดเท็จเราจะเว้นขาดจากการพูดเท็จเมื่อผู้อื่นพูดส่อเสียดเราจะเว้นขาดจากการพูดส่อเสียดเมื่อผู้อื่นพูดคำหยาบเราจะเว้นขาดจากการพูดคำหยาบเมื่อผู้อื่นพูดเพ้อเจ้อเราจะเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ
เมื่อผู้อื่นมากด้วยอภิชฌา
เราจะเป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌาเมื่อผู้อื่นมีจิตพยาบาท
เราจะเป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาทเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ เราจะเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเมื่อผู้อื่นมี เราจะเป็นผู้มีสัมมาสังกัปปะเมื่อผู้อื่นมีมิจฉาวาจา เราจะเป็นผู้มีสัมมาวาจาเมื่อผู้อื่นมีมิจฉา เราจะเป็นผู้มีสัมมากัมมันตะเมื่อผู้อื่นมีมิจฉา เราจะเป็นผู้มีสัมมาอาชีวะเมื่อผู้อื่นมีมิจฉาวายามะเราจะเป็นผู้มีสัมมาวายามะเมื่อผู้อื่นมีมิจฉา เราจะเป็นผู้มีสัมมาวิมุตติเมื่อผู้อื่นมีมิจฉาสมาธิเราจะเป็นผู้มีสัมมาสมาธิเมื่อผู้อื่นมีมิจฉา เราจะเป็นผู้มีสัมมาญาณะเมื่อผู้อื่นมีมิจฉาวิมุตติเราจะเป็นผู้มีสัมมาวิมุตติเมื่อผู้อื่นมีถีนมิทธะกุ้มลุมเราจะเป็นผู้ปราศจากถีนมิท
เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ฟุ้งซ่านเราจะเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านเมื่อผู้อื่นเป็นผู้อิจฉาเราจะเป็นผู้ไม่อิจฉาเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มักโกรธเราจะเป็นผู้ไม่มักโกรธเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ถูกโกรธเราจะเป็นผู้ไม่ถูกโกรธเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ลบหลู่คุณเราจะเป็นผู้ไม่ลบหลู่คุณเมื่อผู้อื่นเป็นผู้แข่งดีเราจะเป็นผู้ไม่แข่งดีเมื่อผู้อื่นเป็นผู้เราจะเป็นผู้ไม่ริษยาเมื่อผู้อื่นเป็นผู้เราจะเป็นผู้ไม่ตระหนี่เมื่อผู้อื่นเป็นผู้อวดเราจะเป็นผู้ไม่โอ้อวดเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีมารยาเราจะเป็นผู้ไม่มีมารยาเมื่อผู้อื่นเป็นผู้กระด้างเราจะเป็นผู้ไม่กระด้างเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ดูหมิ่นท่านเราจะเป็นผู้ไม่ดูหมิ่นท่านเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ว่าง่ายเราจะเป็นผู้ว่าง่ายเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีฤทธิ์ชั่วเราจะเป็นผู้มีฤทธิ์ดีเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ประมาทเราจะเป็นผู้ไม่ประมาทเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ไม่มีศรัทธาเราจะเป็นผู้มีศรัทธาเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ เราจะเป็นผู้มีหิริเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ เราจะเป็นผู้มีโอตตัปปะเมื่อผู้อื่นเป็นผู้สุตะน้อยเราจะเป็นผู้มีสุตะมากเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ขี้เกียจเราจะเป็นผู้ปรารภความเพียรเมื่อผู้อื่นเป็นผู้สติตกตะลึงเราจะเป็นผู้มีสติตั้งมั่นเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีปัญญาช้าเราจะเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ลูบคลำด้วยทิฏฐิของตนเป็นผู้ยึดถืออย่างเหนียวแน่นและเป็นผู้ยากที่จะสละทิ้งซึ่งอุปาทานเราจะเป็นผู้ไม่ลูบคลำด้วยทิฏฐิของตนเป็นผู้ไม่ยึดถืออย่างเหนียวแน่นและเป็นผู้ง่ายที่จะสละทิ้งซึ่งอุปาทาน
ตามมาเรื่อยๆค่ะช้าๆช้าๆตามองต้นคอหน้า
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
ออกแล้วใช่ไหม ต่อไปเรื่อยๆนะคะช้าๆนะคะไม่เร็ว
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล
ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้ว่าบุญคุณโทษคนรักชาติต้องรักษา
อย่าไปใกล้กันมากจะเข้าโต๊ะไม่รู้ว่าจะจับ
เด็กสมัยชาติพัฒนาเป็นเด็กดีชาติไทย
มองนี่ค่ะมองท้องหน้าอย่างเดียวห้ามมองที่อื่นเลยเด็ดขาด มาพัดก็จะเดินออกตรงนี้ช้าๆนะคะ เดินตรงนี้แล้วไปถึงตรงนู้นก็เดินออกมองตรงนี้ ไม่ต้องเดินมองที่ต้นท้องคนหน้า เดินช้าๆไม่เร็วเดินช้าๆนะคะเดินไป หาพัดเดินออก
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลย
ลมหายใจออก ไม้บาน
ไปแล้วมองห้องเดินเข้าไปข้างหน้า
ภูผาใหญ่กว้าง
เดินไป
ดังสายน้ำช่ำเย็น
เดินช้าๆนะคะ ไปถึงห้อง เปลี่ยนผ้าไปถึงห้องเดินช้าๆไม่เร็วนะคะเดินช้าๆเปลี่ยนผ้าแล้วก็อยู่ในห้องนะคะ แล้วก็ปัสสาวะไม่อยู่ ไป เป็นแถวไป ช้าๆลูกช้าๆ สมาธิอยู่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมาธิ พี่นยา สมาธินะคะ สมาธิ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา